สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sairung Family Channel นะคะ คลิปนี้นะคะใส่ลุง จะมารีวิวลูกพลับนะคะ สั่งมาออนไลน์นะคะ ทุกคนสั่งมาลังนึงค่ะ ราคาน่ารักมากนะคะสามโลนะคะ ทุกคนหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะมาแกะกล่องรีวิวไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยนะคะ ใส่ลุงบอกก่อนเลยค่ะเป็นคนที่ชอบกินลูกพลับมากนะคะ ลูกพลับมันจะหวานกรอบอร่อย กินแล้วเนี่ยมันช่วยให้ระบบขับถ่ายดีด้วยนะคะ อิ่มนะคะ อิ่มท้องนะคะ แล้วก็อยู่ท้องนะคะ มีกากใยสูง มีประโยชน์มากๆด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะก็เลยได้สั่งออนไลน์มานะคะ ทุกคนแล้วก็ มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าจะได้ทั้งหมดกี่ลูกกัน แล้วก็หน้าตาจะเป็นยังไง มีลุ้นสั่งของออนไลน์นี่มีลุ้นทุกครั้งเลย เดี๋ยวไปดูว่า จะพอใจไหม ไปไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะชิมด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง ลูกพลับกันนะคะ นี่สั่งลูกพลับมาจาก TikTok นะทุกคน เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้กรรไกรตัดกล่องไปเรียบร้อยละ กล่องนี้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้ทั้งหมดกี่ลูกนะคะ นี่ค่ะ โอ้ลูกใหญ่นะ ดูสิคะทุกคนเต็มฝ่ามือเลยเห็นไหม ลูกใหญ่อยู่นะ สวยด้วย ลูกสด นะคะ กดดูนี่นะคะ ถ้าเรารู้ว่า มันสุกไม่สุกเรากดดูนะคะ ถ้านิ่มไปเนี่ยแปลว่าสุกมากนะคะ นี้กำลังพอดีค่ะ แข็งนะคะ กรอบกำลังกรอบหวานอร่อยเลย ส่วนตัวใส่ลุงจะชอบกินมากค่ะ ลูกพลับ กินแล้วระบบขับถ่ายดีมากนะคะ อร่อยหวานกรอบนะคะ แล้วก็ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีนะคะสายลุงชอบกินมากๆเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้ได้ทั้งหมดกี่ลูกนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะคะ ทุกคนไป ไปดูพร้อมๆกันนะคะ หนึ่งลูก ลูกที่สอง เดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้เนาะ ลูกที่สาม อ่าเขาทำเป็นชั้นมาอย่างดีเลย เอากระดาษโป่งคั่นไว้ด้วย อ่าแถวที่สองค่ะ ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า ลูกที่หก เจ็ด แปด เก้า เก้าลูกแล้วนะคะทุกคนเยอะมากค่ะ วันก่อนไปตลาดนะคะ เจ็ดลูกร้อยนะคะทุกคน อันนี้สั่งจาก TikTok นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะคะ ได้ทั้งหมดกี่ลูก เมื่อกี้เก้าแล้วนะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าลูกนะคะทุกคน หมดหรือยัง อ้าว โอเค หมดกล่องแล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะ กล่องนี้นะคะ สิบห้าลูกพลับ สิบห้าลูกนะคะ สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบห้าลูกนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะคะทุกคน ถูกนะคะ ตกลูกไม่ถึงสิบบาทเนาะ วันก่อน อันนี้เป็นพลับเกาหลีนะคะทุกคน วันก่อนไปตลาดนะคะ ไปซื้อพลับเกาหลีนะคะ จะมีพลับเกาหลีกับพลับอะไรอีกสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่พลับเกาหลีนี่ค่อนข้างราคาแพงกว่านะคะ เขาขายลูกละสิบห้าบาทนะคะ เจ็ดลูกร้อยนะคะ อันนั้นก็ถือว่าได้ส่วนลดแล้วนะ มาสั่งที่ TikTok ดูค่ะทุกคน แล้วลูกสวยมากค่ะ ลูกใหญ่ค่ะทุกคนนี่เห็นไหม กดดูทีละลูกเลยนะคะ สดนะคะ กรอบ แน่นนะคะทุกคน ผิวไม่ ไม่ ไม่เละ ไม่นิ่มนะคะ ถ้านิ่มนะแสดงว่ามันสุกมากๆนะคะ เขาเอาผลสดมาให้เราเลยนะคะ สิบห้าลูกกับราคา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะคะ ถือว่าคุ้มไหมคะทุกคน สายรุ้งคิดว่าคุ้มนะคะ เพราะว่ากินประจำจะรู้ราคาลูกพลับนะคะ วันนี้ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ สั่งมาจาก อ่า TikTok นะคะ ร้านนี้ค่ะทุกคน ร้านหิวผลไม้ ส่งมอบความสดใหม่จากสวนใส่ใจลูกค้าเหมือนครอบครัวนะคะ อันนี้ค่ะ ก็ไปกดในตะกร้า TikTok นะคะ เขาก็จะเป็นร้านขายผลไม้นะคะ ค่ะ ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ กับการสั่งผลไม้ทางออนไลน์นะคะ ก็ไม่ได้ผิดหวังนะคะ ตอนแรกก็ลุ้นเหมือนกันว่าเออมันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ได้มาแล้วโอ้โห คุ้มค่ะทุกคนประทับใจค่ะ เดี๋ยวเต้มีสั่งอีกแน่นอนค่ะ ลูกใหญ่สดกรอบแน่น น่ากินมากๆค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาปอกชิมกันนะคะทุกคน วันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะ รสชาติจะเป็นยังไงหวานไหมนะ อุ้ย คนดูเสียงสมาชิก ปัง สมาชิกที่บ้าน ไม่ค่อยจะกินเส้นกันเท่าไหร่ ปังปัง ปังปังจะคอมเมนต์หน่อย หวานมาก หวานกรอบ บรรยากาศดีดี น่ากินมากเลยทุกคน อื้อหือ หวาน กรอบ ฉ่ำ อร่อยมากๆ อื้อหือ ลูกใหญ่มาก ไม่ผิดหวังเลยค่ะทุกคน จะมีสั่งอีกแน่ๆเลยรอบหน้านะคะ ต้องสั่งต่อหลายรอบเลยแหละ ก็รู้สึกพอใจมากๆเลยนะคะสำหรับการสั่งออนไลน์ครั้งนี้นะคะ ได้ลูกพลับที่สดลูกใหญ่นะคะ หวานกรอบอร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะต้องมีการสั่งซ้ำอีกแน่นอนนะคะ คลิปนี้นะคะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เยี่ยม อร่อย <laughs>